มื้อนี้สิมาตอบให้สำหรับบุคคลที่ตั้งคำถามนะคะ ในเพลงใหม่ของทางพี่ก้อยชาลินีค่ะ ถึงน้องฮักแพงวรัญญาพร ทำไมได้ออกมาแค่แป๊บเดียว คนก็พูดแบบนี้ ได้ออกมาแป๊บเดียว แต่ทำไมบ้านฮักน่ะ โพสต์ซะคิดว่าเป็นเพลงของฮักแพง ทุกคน ต้องบอกก่อนว่าสาวเนยก็ได้มีการไปรับชมมาแล้วนะ สำหรับ MV เพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น น้ำตากระเด็น เพิ่นว่าจั่งซี้ สำหรับพี่ก้อยชาลินี ก่อนสิเข้าเรื่องนะคะ ก่อนสิสืบความยาวสาวความเรื่องที่เฮาจะมาเว้าในมื้อนี้นะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะ ของทางเพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นทางลำเพลิน Official นะคะ ออนแอร์เมื่อเช้าวันที่ 20 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกาไหม ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้นะคะ นั่งอัดคลิปอยู่นะคะ เวลา 5 ทุ่มตรงของวันที่ 20 กุมภานะคะทุกคน ว่าหันสาวเนยบอกกันยาหรือกุมภา ฮึ ขออภัย กุมภานะคะ กุมภา แล้วก็เพลงนี้นะคะ ล่าสุดนะคะ ยอดวิวอยู่ที่ 281,025 วิวนะคะ กดไลค์ 30,000 ไลค์เลยทีเดียวนะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆ เห็นว่าติด 1 ในมาแรงนะคะ สาวเนยมาส่องเบิ่ง แต่ตอนนี้ไม่ติดแล้วนะคะ ตอนนี้ขยับมาที่ 17 มาแรงนะคะ สาวเนยดูตอนแรกนะ 29 มาแรง ตอนนี้เห็นว่าบอสนะบอกว่าติด 2 มาแรง ติด 2 แล้วก็ติด 1 มาแรง พอเรามาดูตอนนี้ติด 17 มาแรงนะคะ ก็ไม่ทราบว่าอาจจะมีการเคลื่อนเพราะ MV หรือว่าเพลงในประเทศไทยมันมีเป็นพันเป็นหมื่นเพลงนะคะ มันก็จะมีเพลงสลับปรับเปลี่ยนกันไป แต่ว่าที่แน่ๆว่าติด 1 ในมาแรงแล้วนะคะ สำหรับเพลงเพลงนี้ ซึ่งก็เป็นเพลงที่ MV ดี อีหยังดีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อนสำหรับ เริ่มจากใครก่อนดี เริ่มจากพี่ก้อยก็แล้วกัน เพลงนี้พี่ก้อยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่พี่ก้อยภาคภูมิใจมากๆนะคะ เป็นเพลงที่พี่ก้อยฟังแล้วเนี่ย ร้องแล้วเนี่ย ม่วน สาวเนยก็ว่าเป็นเพลงที่ม่วน เป็นเพลงที่เข้าถึงด้วยได้ทุกแพลตฟอร์มรูปแบบนะคะ สำหรับเพลงเพลงนี้ แล้วก็น้องเดียนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นนางเอก MV เนาะ น้องเดียแสดงถึงอรรถรสมากๆนะคะ มีสีหน้าค่าตา การร้องไห้ การแสดงความเป็นแม่คนอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นคนท้องอะไรแบบเนี้ย น้องเดียคือทำได้ดีมากๆ แล้ว MV เพลงส่วนมากก็จะมีน้องเดียเนาะ ถัดกลับมา ถัดลงมาก็จะมีพี่ป๋อมแปมนะคะ ที่ถัดมาจากน้องเดียนะคะ แต่พี่ก้องเนี่ยอยู่ทาง MV อยู่แหละ พี่ก้องเขาเป็นพระเอก เป็นคนที่แบบเจ้าชู้มาก แต่ก็มีทางพี่ป๋อมแปมที่เป็นชู้ก็แล้วกันนะคะ เป็นชู้ของทางพี่ก้อง ทำหน้าแบบนี้เลยทุกคนใน MV ประมาณว่า แล้วไงอ่ะ ฉันเอาแฟนเธอแล้วไงอ่ะ เธอท้องแล้วไงอ่ะ แล้วทีนี้ก็มีฮักแพงได้ออกมาประมาณแป๊บเดียวนะคะ แค่ฉากเดียวเท่านั้น สาวเนยก็เห็นตอนแรกก็ เฮ้ย ทำไมได้ออกน้อยจัง ออกมาน้อยก็จริง แต่อยากให้ฟังดังต่อไปนี้ก่อนนะคะ หลายๆคนอาจจะฟังฮอดหม่องนี้ แต่หลายๆคนอาจจะฟังบ่ฮอด แล้วก็คอมเมนต์ไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เชื่อ มีคนคอมเมนต์แล้ว แต่ว่าฟังบ่ฮอดนี่ นาทีที่ 3 นี่ ซึ่งกว่าสิเข้าเรื่องเนาะพี่น้อง มันก็มีหลายเรื่องที่เราต้องสาธยายก่อนเนาะ โอ้ ติดอ่างแล้วบัดเนี่ย คือมันไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีทางพี่น้ำเพชรสตูดิโอซึ่งเป็นคนที่ว่าเป็นแบบว่า ถ่าย MV ถ่ายอย่างนอกเพิ่นก็ได้ออกมาเว้านะคะชี้แจงแถลงไขนะคะในประเด็นที่ว่าทำไมฮักแพงได้ออกน้อย เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ออกเชิง 18 บวกนะคะทุกคนนะสำหรับคนที่เป็นนางร้ายเนาะฮักแพงกะได้แสดงเป็นกิ๊กเป็นกักของพระเอกก้องวายุนั่นแหละ พี่น้ำเพชรบอกว่าจากใจพี่น้ำเพชรถึงน้องฮักแพงกรณีออก MV เพลงแค่นิดเดียวนะคะ ซึ่งพี่น้ำเพชรก็บอกว่ามันเป็นเพลงแรง เพลงแนวผู้ใหญ่ พี่ก็เลยให้เธอออกบ่หลาย ออกฉากไม่เยอะ เพราะ save เธอป้องกันเธอ รออายุมากกว่านี้ค่อยเล่นอีกครั้งนะลูกนะคะ นี่คือพี่น้ำเพชรนะคะ ซึ่งฮักแพงก็บอกมาว่าขอบคุณพี่น้ำเพชรสำหรับโอกาสไว้ถ่ายแค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้าสำหรับประสบการณ์ใหม่ๆจ้าฮักแพงก็บอกแบบนี้ฮักแพงว่าได้ถ่ายแค่นี้ก็ดีใจแล้ว พี่น้ำเพชรก็บอกว่ามันเป็นเพลงแนวแรงๆมันกะแมนความเพลินนะเพลงนี้มันแห้ง บ่ว่าจะเป็นฉากในรถฉากบนเตียงพี่น้องเห็นดูพี่น้องเห็นดูมันบอที่พี่ปอมแปมเล่นน่ะ มันแรงมันออกแนวแบบ18บวกเลยแหละมาที่นี่มันก็เป็น MV ของเพิ่นน่ะเนาะแล้วสิให้สมมุติว่าให้ฮักแพงมาแสดงเป็นพี่ปอมแปมสมมุตินะคะ สมมุติ ไม่ได้เพราะฮักแพงน่ะเพิ่งอายุ 17-18 บ่สามารถแสดงฉากแบบนั้นได้ ถามว่าแสดงได้ไหมก็ได้แหละ แต่ดราม่า รถทัวร์เนี่ยกำลังสตาร์ทรถแหละสตาร์ทรถถาแหละรถทัวร์สตาร์ทรถถาแหละถ้าเมื่อไหร่ที่ฮักแพงได้เล่นฉากพี่ปอมแปมเนี่ยรถทัวร์พร้อมจอดเลยค่ะ ปึ๊บ อายุแค่นี้มาเล่นแบบนี้สมบทบาทนู่นนั่นนี่ มีคักๆเถียงบอเถียงสาวเนยบอและบัดที่นี่เพิ่นกับมีการมาเซฟเล็กน้อยนั่นแหละ ได้ออกน้อยยังดีกว่าไม่ได้ออกนะคะ เพลงนี้มีกระแสมากนะสาวเนยเชื่อว่า1 ล้านวิวในไม่กี่วันแน่นอน ได้ออกน้อยดีกว่าไม่ได้ออก ขนาดบางคนเขาเป็นแค่เอ็กต้า ไม่กี่วิ เขายังดีใจเลย อันนี้ก็ถ้าจะเรียกว่าเอ็กต้าก็เรียกได้นะคะ ก็เป็นการออกฉากแค่แป๊บเดียวนะคะ แต่อย่างน้อยก็เห็นหน้าฮักแพงแบบชัดๆนะทุกคนเข้าใจไหม แล้วก็หน้าปกเพลงก็มีน้องฮักแพงด้วยนะคะ พี่น้องกะมี่เนี่ยกะมี่น้องฮักแพงนำอยู่หน้าปก พี่น้ำเพชรก็ออกมาอธิบายแต่ฮักแพงก็บอกว่าเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ได้ออกน้อยก็ดีใจแล้วนะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆนะคะ ก็ไต่เต้ากันไป ไม่มีใครเริ่มจาก10ทุกคนเริ่มจาก0หมดค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพูดอย่างถูกต้องนะคะ อธิบายพี่น้องในเข้าใจแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็เจาะจงไปแต่น้องฮักแพงนั่นแหละ MV เพลงนี้มันเป็น MV เพลงของหลายๆคนน่ะ แล้วทางบอสโจเนี่ยก็ได้มีการให้ค่าทุกคนเท่าๆกันนะคะ ใครได้ออกน้อยออกเยอะมีค่าเท่าๆกันหมดนะคะ ถ้าไม่มีพี่ป๋อมแปมก็คงไม่มี MV นี้ ถ้าไม่มีน้องเดียก็คงไม่มี MV นี้ ถ้าไม่มีน้องฮักแพง ก็ไม่มี MV นี้ ถ้าไม่มีพี่ก้องก็ไม่มี MV นี้ ถ้าไม่มีพี่ก้อยก็ไม่มีเพลงเพลงนี้ออกมา ทุกคนมีค่าเท่ากันค่ะ ทุกคนมีความสมบูรณ์แบบเท่ากัน อยู่ที่ว่าใครจะมองในมุมมองในแง่มุมไหนเท่านั้นเองนะคะ ในประเด็นที่มันเกิดขึ้น แต่สาวเนยเชื่อว่าเพลงนี้พี่น้องมันเป็นเพลงที่รู้สึกว่าหลายๆคนให้กำลังใจ บ้านฮักแต่ละบ้านมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ เขามาแชร์กันกระหน่ำกระหึ่มเลยนะคะ พี่น้องเฮ็ดให้เพลงของพี่ก้อยเพลงนี้เนี่ยมีกระแสชั่วข้ามคืนนะคะ อันนี้ยังไม่ข้ามคืนเลยกระแสก็ดีแล้ว ตื่นเช้ามาดีบ่ดีอาจจะ 3-4 แสนวิวก็เป็นได้ค่ะ แล้ว 1 ล้านวิวไม่เกิน 1 อาทิตย์แน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากก่อนสิหมดคลิปนี้นะคะ ก็เชื่อว่าเมื่อวานที่ว่าอ่านดราม่ามีคนคนหนึ่งมาบอกว่าเพลงนี้เนี่ย ไม่เกิน 50,000 วิวเนี่ย เจ้าก็คงสิเห็นนะเนาะว่ามันเกินนะคะ มันเกินไปเยอะมากนะคะ มันเกินไป 2-3 เท่าพุ้นละจากที่เจ้ามาคอมเมนต์มาแขวะมาแซะทางบอสโจเนาะบอสโจแล้วก็ว่าแล้วว่า ถ้าไม่ถึง 50,000 นะ พร้อมที่จะปิดค่ายแล้วก็เลิกทำเพลงเลยนะ แต่ตอนนี้คือ 200,000 กว่าจะ 300,000 แล้ว ลงคลิปเนี่ย เวลาที่ลงคลิปอาจจะถึง 300,000 แล้วก็ได้ เพราะว่านั่งอัดอยู่เนี่ยมัน 203,000 เอ้ย 280,000 ช่วงที่ทุกคนกำลังนั่งฟังอยู่อาจจะ 300,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดหนึ่งในมาแรงถึงจะติดไม่นานแต่ก็ติดนะคะ อย่างน้อยก็ถือว่าติดหนึ่งในมาแรงนะคะ ก็ถือว่าเป็นความยินดีแล้วก็ดีใจพี่ก้อยบอกว่ายังไม่เคยมีเพลงไหนติดหนึ่งในมาแรงเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้นะคะอย่าสาดราม่ากันหลายค่ะพี่น้องเมื่อยออกมาอธิบายดราม่าเมื่อยออกมาเว้านะคะสำหรับคนที่มีความคิดลบๆนี่เมื่อยเมื่อยพี่น้องจังไดก็ฝากไว้นำค่ะ